โอ้โห หายใจแบบ โอ้โห แต่ละคนแม่งเป็นควัน พวกมึงดูดหุงเกี้ยกันนี่หว่า ส่วนเรานี่ไม่ได้ดูดนะ คืออากาศมันหนาว ขณะนี้ก็มานั่งรอให้ผับเปิด เปิดยังวะ เออ หน้าเปิดละ หวัดดีเพื่อน เราชื่อลูอิส โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ อือ โอ้โห วันนี้ลูกค้าเยอะนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ เอ่อ จริงๆชื่อลูอิสแต่ว่าเรามาเป็น ยังไงเขาเรียกว่า manager คนเฝ้า บาร์เกย์อะไรเงี้ย นั่นน่ะทำเป็นเข้มทำเป็นเข้ม อือหือ โอ้โห ดูอีนั่นมันเต้น โอ้ยในชีวิตหนึ่งกูอยากไปเที่ยวแบบนี้บ้างเลย ดู อือหือ วันนี้เราก็มาทำงาน
It's okay. You don't need to be intimidated by my looks.
อะไรอะ Manager Lorry อ้าว หายไปไหนแล้ว นี่ห้องน้ำชาย โอ้โห ห้องน้ำเป็นสีม่วง ชาวเกย์ชัดๆ โอ้โห
I wish I could clone myself.
ห้องน้ำชายก็ต้องมีห้องน้ำหญิง โอ้โหย โอ้โหย อะ มึงผิดเพศปะเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงอะไร ใครเป็นไร ใครเป็นไร ใครเป็นไรในห้องน้ำ เฮ้ย ห้องนี้ล็อกว่ะ เฮ้ย อ๋อ ไอ้เชี่ยเสียงข้างๆห้องนี้มันเสียงอะไรเนี่ย โอ้โห เสียงสวรรค์มาก มีการตลับตับตลับในห้องน้ำเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอ้โห เอ้ย อยากร่วมวงด้วยคนน่ะ มึงเสียงอ้วกหรือมึงเสียงอะไรเนี่ย ไม่บอก ไม่บอก โอ้โห ไอเชี่ยไม่เข้าใจว่าเสียงในห้องนั้นมันเสียงอะไรเสียงเหมือนคนอ้วกเลยวะ โอ้โหดู นี่เสียงคนอ้วกเนี่ย เสียงมึงแบบ infinity แบบได้อารมณ์มากอะ โอ้โหโอ้โห โอ้เย่ด้วยไอ้ยะ
Get ready, I'm about to shake it loose. You got it.
นั่นน่ะ บัตลิงบัตลิงเหรอ แหมเห็นอีนี่มันเต้นแล้วอยากเต้นจุงเบย อันน่ะ โอ้โห อือหือ โอ้โห อืมอืมอย่าอย่าน่ะอ่ะนั่นน่ะเย่เย่ มึงเต้นเป็นอยู่ท่าเดียวเหรอวะกูถามจริง เอา กูเต้นไม่ถูกใจมึงสินะ เออแล้วมันไม่กดเหรอวะไอ้เหี้ยไม่ได้กดผิด
Hey, be more careful.
รู้สึกว่าทำงานที่นี่แม่งก็แบบคือดีนะแต่แบบแหมอีนี่แม่ง อะไร อะไรน้อง เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยเอ้ย อะไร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 
Live dai leggendari Malasorte Crookers
อะไรอะไรอะไร
su Electroshock.
อะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้โหผับเงียบไปเลย ทันตาเห็นเลย อะไรน้อง น้องอะไรน้อง พี่เล่น RPG แล้วนะน้องนะ ต่อยมวยอย่างกับต่อยแหย่ หูย
Electroshock.
โอ้โห ลูกค้าหนีในทันตาเออช่างมันเถอะวันนี้ก็ มาเที่ยวดงบาเกแค่นี้แหละ